ใหญ่กว่า
โอ้นี่น้องๆกู้ภัยครับ มาช่วยหางู เจอแล้วป่ะ
น้องเหลือม
น้องเหลือมน้องเหลือมน้องเหลือมให้โชค
นี่แหละห้าสี่ห้าสี่
เอาอะไรมาเขี่ย
เออผมหาอะไรมาเคลียร์ช่วยหน่อย
อันนี้เพื่อนพี่ใช่ไหม
เขี่ยมันน่ามันน่าจะพุ่งเลย
เมียเมียไม่ใช่เพื่อนหรอก
เออก็พูดในทางที่ดีเนาะ
เออ
จะบอกว่านี่ก็อะไรอยู่
เออ เห็นอะไรละ โอ้จะแห่กันมาทำไมเนี่ย
เอามาอยู่ด้วยกันเมื่อกี้
โอ
กันหมด้เลยนายอยู่ตรงไหน
นี่เจอละน้องมันเจอ
มีอะไรเคลียร์ได้ไหม
มีอะไรไหมข้างใน
ไหนอยู่ตรงไหน
เจอไหม
เจอแล้วค่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้ เข้าไปมันอยู่รูนี้
อ่ามันจะเคลียร์มันลงไปที่อื่นไหมล่ะ
นี่ไงนี่ไง เนี่ย จะออก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ดูทางนี้
อะไร
นี่นี่เห็นไหม เล็ก เห็นไหม
เฮ้ย
นี่ได้แล้วได้เหล็กแล้ว เอาเหล็กเงาให้ให้ออกนู้นให้มันลงไปนู่นเลย ลงเข้าอันนี้เอา
ไม่มีจะลงไปงั้น
ก็กลิ่นแบบแรงมากเลย
น้องๆกู้ภัยคอโคครับพอดีเลย
มันจะลงข้างล่างมันจะเข้าไปไหนเกิน
เดี๋ยวบอกเลย ไหนแล้ว
เกิน
เข้าข้างในเฉยเลย
เข้าไปไหน ทำไม
มันอยู่ใต้กล่อง นั้นเป็นรังมัน
เห็นไหม ไม่ใช่มันอยู่นี่ทั้งเป็นรังเปล่า
ครับมันเป็นรังหมดเลย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นว่ะ <laughs>
เห็นไหมเกิน
ได้ ได้ออกได้ทางเดียว
เห็นเห็นไหม
มากเลยตรงนั้นเลย
เอ้า
ออกได้ทางเดียว
ต้องไปก้นแล้วเลยทั้งนั้น
มีใบก้นไม่ได้ใบก้นเนาะให้ให้แกสตาร์ท
ออกได้ทางเดียวได้ทาง
โอ้โหเพื่อนว่ามันยังไม่ออกเลย ต้องไปก้นเลย
มันอยู่ข้าง
ใบก้อนออกไหม
น่าจะไปก้นนะครับให้ให้ไปซื้อไปก้นก็ได้ไปก้นเขียวอ่ะ
อ๋อตัวไปซื้อใบก้อนเขียวเลย
นี่อยู่ใต้นี่ อยู่ตรงนี้ก้นก้นอัดเลย อยู่ใต้นี่เออ ก้นอัดเลยน่าจะออกอยู่ อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปซื้อ
ครับครับ
แต่หายแล้วใช่ไหม เฮ้ยเจอไหม
อยู่ครับอยู่นี่
บอก
น่าอยู่ใต้ตัวเนี่ย
น้องมันหนีมันขับรถไม่ได้
เอออยู่ข้างล่าง เราเสียสละ
วันนี้น้องๆกู้ภัยต้องมากู้
ว่าตายเลยค่ะ
กู้ภัย งูเนาะ ถือว่าเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้เนาะ
กำลังจะเปิดกระจกถามว่ารถเป็นอะไรนะจะบอกว่างูงู
ไอเราไอเราเราไม่ได้คิดว่าเขาเข้างูนะคิดว่าชนอันนี้
อืม
เหลือส่วนบาริเออร์อีกแล้ว
ก็ชนมากก็จะชน barrier ตรงนี้ไงทั้งโจท้ย์อ่ะครับผมก็คิดว่าชน
โอ
barrier เลยเปิดกระจกถามบอกพี่โอ้โหงูเข้า
เราไม่ทันได้ถามเลยงูงูงู
อุตส่าห์จอดถ่ายคลิปตั้งนาน
งูเหลือมเนาะแกก็กลัวแหละเนาะ พี่ก็กลัว
อ่าเนี่ย
เห็นไหมพี่ฟ้า
มาตัว
เอางู
นี่ครับต้องลำบากหน่วยกู้ภัยแล้วครับ
มาตัวแล้ว
แจ้งบอก